ดึงมานี่ดิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม ต้าดิ่งฮิงนะฮะ วันนี้ก็ จะแปลกหูแปลกตาไปสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามา ล้อมลวดวัวกันนะครับ ก็คือ ผมต้องย้ายที่เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าที่ เลี้ยงเก่านี้หญ้าหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องย้ายที่นะครับ มาที่ที่มีหญ้านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไร่ของป้าผม นะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นี้คือการล้อมลวดวัวนะ คือผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ตอกหลักแล้วก็ล้อมลวดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งนะฮะ จะต้องไล่ตอกไล่อะไรอย่างนี้ แต่ พอตอกแล้วก็ล้อมลวดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมานะครับ ติดถุงพลาสติกนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรแล้วก็คือเพื่อให้รถนะฮะ รถที่เขาจะมาตัดอ้อย หรือคนงานมาตัดอ้อยเนี่ยได้รู้ว่ามันมีลวดอยู่ นะครับ แล้วก็ ให้วัวเนี่ยมันได้รู้ด้วยว่า ตรงนี้มีลวดอยู่นะ พวกมันห้ามออกมานะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ผูก นะครับถุงพลาสติกไปที่ลวด นะครับ ล็อกละอันนะครับ ล็อกละอันก็พอ นี่ย้ายมานี่วัวก็น่าจะกินได้เป็นอาทิตย์นะฮะ ถ้าดูจากทรงแล้ว ก็มีนะเราก็มีหน้าที่ครับ วิ่งวิ่งดูวัวแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านนะ แค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองสักร้อยเมตรได้มั้ง นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ดูดิ ทุ่งหญ้ากว้าง พอๆกับสนามฟุตบอลเลยนะ วัวกินกันสบายนะครับ เราได้ไม่เหนื่อยด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปตัดหญ้านะฮะ ก็คือแค่ คอยวิ่งดูมันเท่านั้นเอง นะ ทางขวาถ้าหลุดมาถ้าหากว่าถ้าหลุดมาทำไง ก็ไม่เป็นไรนะข้างขวานี่ก็เป็นไร่ไร่ของผมเองนะที่เขาเช่าเขานะครับ แต่ถ้าหลุดไปทางไร่คนอื่นนี่ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเลยนะครับ โควิดแบบนี้นะ ไปไหนไม่ได้ นะครับ ก็ต้องเข้าไร่เข้าสวนอย่างเงี้ยแหละฮะ อย่างวัวมันก็ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียวเลยดู โอเค เดี๋ยวพลาสติกหมดแล้วเดี๋ยวผมเดินไปเอาพลาสติกก่อน มุมกล้องนี้ไม่รู้จะเพื่อนๆจะชินกันหรือเปล่านะครับมันเป็นมุมกล้อง ติดอกนะคาดอกไว้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชินกัน ลองดูครับ ผมลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะ นะครับอันนี้เป็นหลักที่ผมตอกนะครับแล้วมันเหลือนะอันนี้ก็เป็นถุง ที่เราจะใช้ มัดกับลวดนะฮะ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ถ้าใครสังเกตคลิปแรกๆนะฮะก็คือวัวผมนี่จะมี ประมาณ เก้าสิบตัวนะครับคลิปแรกๆเลยนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าตัวแล้วนะฮะ ถามว่ามันหายไปไหนหมดนะครับก็เพราะว่าโควิดนะโควิดทำพิษนะครับ พ่อผมก็เลยต้องปล่อยออกไปบ้างนะ มันเยอะเกิน แล้วมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยหาหญ้านะ ช่วงนั้นไม่ค่อยมีหญ้าให้มันกินด้วยนะฮะ โอเค นี่รู้สึกจะขยับมาหน่อย ดูดิที่นี่ดิหญ้าท่วมหัวเลยนะ สบายเลยนะครับ ตรงนี้มันเคยน้ำท่วมมาก่อนนะ มันเลยเอาแร่ธาตุเอาอะไรมาดิน ดินดีหญ้าก็เลยงามนะครับ แค่นี้เองนะเราเอาถุงพลาสติกมา ใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ปึ๊บ ประมาณนี้ บล็อกละอันก็พอนะครับ ช่องละอัน แล้วว่างๆเดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้ดูนะปลาเยอะมาก เพราะว่าน้ำท่วมนี่ก็ลากลงสระป้าผมหมดเลยนะ ถ้าไม่ใส่เสื้อคลุมมานี่นะ หน้า ทิ่มหมดเมื่อวานนี้มาตอกครับ หน้าเต็ม ถ้าถามว่าไม่มัดได้ไหมไม่มัดก็ได้ครับ แต่ว่าวัวมันชอบเดินเลยแล้วมันจะเดินตามลวดล้มนะครับ คือ วัวที่บ้านผมนี้ ที่บ้านอื่นก็น่าจะเป็นแล้วครับมันมันเจอลวดมันก็ไม่ไปแล้วนะ ของผมนี่มันเคยโดนไฟช็อตนะครับปล่อยไฟตามลวดนะครับ มันก็ มันจำนะครับ ว่าถ้าชนลวดเนี่ยมันจะต้องเจ็บตัว นะครับมันก็จะพยายามไม่แหกลวดนะ ถึงเราไม่ได้ปล่อยไฟเนี่ยมันก็กลัวแล้วครับว่ากลัวว่าไฟจะช็อตนะ ตรงนี้ค่อยล่มหน่อย ตรงนู้นแดดยังแรงอะ ติดเพลินเลยเนี่ย ลืมไปว่าฝั่ง ฝั่งทางสระไม่ต้องติดก็ได้นะเพราะว่าไม่มีคน เขาเดินมาอยู่แล้วเออ ลืมไปเลยผมนี้ เดียงดีเหลืออีก ชุดหนึ่ง ไม่รู้จะพอเปล่า ไปยาวๆ อื วัวมันก็ยังกลัวๆอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งจะย้ายที่ ย้ายที่ให้มันมากินแถวนี้ แล้วก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เพิ่ง ต้อนมันมาที่นี่นะ ก็บางทีนี้ถ้าคนที่เขาต้อนวัวนะครับ ขึ้นถนน นะ จะมาเลี้ยงทุ่งเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มีรถมานะครับ ถ้ารถบีบแตรเนี่ย มันจะทำให้วัวมันตื่นนะ ตื่นแล้ววิ่งตะเลิดบางทีตะเลิดหายไปเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับ ก็ ขอความ กรุณาอย่าบีบแตรเลยครับผม เวลาวัวมัน วิ่งอยู่บนถนนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะตื่นครับ โอ้โห ยังลก ตรงนี้ แต่ก่อนมันเป็น ไร่มะละกอนะ แต่เขาปล่อยร้างไปแล้ว ปล่อยร้างปล่อยรกหญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันไม่ได้ดีเท่าที่ควร โอเคนะครับ เหมือนจะเหลือ ถุงจะเหลือนะ โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการล้อมรั้ว เดี๋ยวไปเก็บทางมุมนู้นอีกสักหน่อยหนึ่ง ดูที่มันห่างๆนะ ดึกมานี่ดิ ไปโอเคนะฮะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับการล้อมลวดวัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อย วิ่งมาดูมันเรื่อยๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ